จังหวัดสุรินทร์ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ร่วมกับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ ชมรมถ่ายภาพสมัครเล่นเมืองช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลสวาย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ สภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ สมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสุรินทร์ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ และหอการค้าจังหวัดสุรินทร์ จัดกิจกรรมไอยราผ้าไหมเทิดไท้พระพันปีหลวง ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสนองตอบนโยบายของรัฐบาล โดยผลักดันส่งเสริมวัฒนธรรมที่มีศักยภาพ ห้า เอฟ ด้านการออกแบบและแฟชั่น เพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ให้เกิดการอนุรักษ์ สืบสาน รักษา และต่อยอด มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ให้คงอยู่คู่ผืนแผ่นดินไทย และก้าวไกลไปสู่ระดับสากล ก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้แก่ประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง นิทรรศการผ้าไหม ร้อยสี่พันลาย สไตล์สุรินทร์ สาม นิทรรศการภาพถ่ายไอยรากับผ้าไหม สี่ การแสดงแบบแฟชั่นผ้าไทย ห้า การแต่งกายผ้าไทย จารึกไว้ในความทรงจำ แต่งไหมในพิพิธภัณฑ์ หก การสาธิตจำหน่ายขนมโบราณ อาหารท้องถิ่นหากินยาก เจ็ด ดนตรีในสวนกับกันตรึมดนตรีวิถีสุรินทร์ แปด การจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล เก้า การประกวดถ่ายภาพแต่งกายผ้าไทยในงานไอยราผ้าไหม เทิดไท้พระพันปีหลวง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้ความสนใจร่วมแต่งกายผ้าไทย และส่งภาพเข้าร่วมประกวดรวม แปดสิบเจ็ด ภาพ ผลการประกวดดังนี้ รางวัลชนะเลิศได้แก่ นายณัฐพลสืบศรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ นายณัฐวัฒน์ตีระวัฒนประภา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุรินทร์ และรางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ทั้งนี้ในการจัดงานดังกล่าวส่งผลให้จังหวัดสุรินทร์ หนึ่ง เกิดการบูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน สอง เกิดการมีส่วนร่วมในการสืบสาน รักษา ต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมอันดีงาม โดยเจ้าของวัฒนธรรม ทั้งเด็ก เยาวชน รวมถึงประชาชนทั่วไป สาม เกิดการส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีงาม เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตานักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
I like to come for Surin. Sure, I come again because the people and anything here is amazing. I like Thailand.